มีอาลูกพ่ออ๊อด
มีอานี้ไปไหนกันลูก
ไปใส่ไปสัตว์ไปสัตว์ไปสัตว์
ไปสัตว์ที่ไหนดูอะไร
ไปเสือไปเสือไปเสือไปช้างไปช้างไปช้าง
<laughs> ไปดูเสือก่อนดีกว่านะโอเคไหมไปเดี๋ยวเราไปดูเสือกัน ถึงแล้วทุกคน Tiger Kingdom เชียงใหม่ ไปเราไปซื้อตั๋วกัน ไปซื้อตั๋ว เข้า ดูเสือ
แล้วก็ซื้อตุ๊กตาเสือด้วยค่ะ
ไปขึ้นไปดูซิ
ตุ๊กตาเสือ
ไม่ มีเสือตัวใหญ่ด้วย นู่น น้องไปดูตุ๊กตาแล้ว ตุ๊กตาเสือ Tiger เสือ อ่ะซื้อตั๋วกันคนไปดูเสือ บรรยากาศเหมือนป่าอเมซอนอะ
แม่จ๋า
นะ
หนูเจอเสือของปลอมแล้ว
ไป ไหน ไหน
เจอเสือแล้ว
ไหน ไปแล้ววิ่งไปแล้ว เจอเสือแล้วแอบอยู่ นี้
แม่คะหนูอ่ะ
อะไรเลย ห้ามดูดบุหรี่นะทุกคน นี่ ล้างมือ
ก้อยอ่ะ จับหางใหญ่เลยจับหางใหญ่เลย
อ้าว เกือบแล้ว เสือน้อย
พ่ออยากเข้าไปในนี้อ่ะ
ฮะ
อยากเข้าไป
เข้าไปยังไงลูกไม่ใช่ดิ
อยากเข้าไปอ่ะ
รอคิวก่อน
เขาก็เต็มแรงนะครับไม่ค่อยออมแรงเท่าไหร่ถ้าที่เป็นเสือเด็ก แต่ถ้าเป็นเสือโตแล้วเขาไม่เล่นนะครับเพราะว่าเขาก็จะเก็บพลังงานไว้ใช้อย่างจำกัด
อ๋อเสือโตไม่เล่นแล้ว
โตก็จะดูขี้เกียจหน่อย
อ๋อ
เขาก็ save พลังงานไว้เวลาการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ก็เนี่ยเขา
นู่น ดู
วิ่งก็วิ่งเร็วเหมือนกันด้วย
เฮ้ยจับหนวดเสือ
7 ปีก็จะโตเต็มวัยเขาก็จะตัวใหญ่ประมาณนี้
โอ้โห
เดี๋ยวน้องน้องห้ามวิ่งนะครับเดี๋ยวอาจจะหกล้มเนาะ
มีอาอย่าวิ่งนะลูก
โอ้ยคอยอยู่นิ่งมาก
ใช่ครับยิ่งอายุเยอะก็จะเหมือนมีประสบการณ์กับคนเยอะก็จะไม่ค่อย
ถ้านี้เอาเขาเข้าไปนั่งใกล้ได้ไหม
ได้ครับก็คือนั่ง ข้างหลังหรือจะ เอาแขน วางแล้วก็คาง
มันใกล้ขนาดนี้เลยพี่ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่
โอ้โห
อย่างไรก็ตามบริเวณส่วนหัวกับเท้าหน้านี่เขาจะห่วง
ครับ อุ้ยแต่ไม่เอาผมก็ไม่กล้า <chuckles> อ๋อห้ามใกล้หน้ากับ
ห้ามใกล้เพราะว่าเขาอาจจะคิด ใช่ครับแต่ช่วงตัวเนี่ยไม่เป็นไรจับได้กอดได้แต่ไม่ใช่
อ๋อเสือห้ามใกล้หน้าเสือกับ
เคยแบบขึ้นไป
ขาหน้า
นั่งบนตัวเขา
ขาหน้ากับข้างหน้าอุ้ยง่วงง่วงง่วง
อ๋อทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตอยู่แล้วครับเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้ครับเพราะอย่างไรก็ตามอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาอาจจะ คือเบาแรงมันมีเปอร์เซ็นต์เท่ากันก็ห้าม
อืม อุ้ย ว้าย
อันนี้คือ
ไอ้ small แต่ถ้าเป็น medium มีสี่ตัวครับ
เสือขาว โอ้สวยว่ะ
แต่ถ้าเป็น small ก็เขาจะมี
โอ้โห
อันนี้ปีหนึ่งครับ
เสือขาวลูกดูสิ มีอา
ได้ครับแต่ก็ยัง
เสือขาว โอ้ใกล้มาก
ตั้งแต่อายุประมาณ
สวยมาก อืม เฮ้ยมันมองหน้าน้องด้วย <chuckles> เออมันมองหน้าหนูด้วยอ่ะ ดูดิเห็นน่ะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้มาแล้วลูก
มันเป็นสีอะไรอ่ะ
ตาเป็นสีฟ้า ตาเป็นสีฟ้า ดูสิ เห็นไหม
สัมผัสได้รูปได้จับได้
อืม สวยสวยสวยด้วย ดูสิ
มองกล้องมองกล้อง สองมือก็ได้สองมือจับสองมือเลย หยิบมือเลยหยิบมือเลย
ขนนิ่มไหมลูก นิ่มไหม เหรอ เนี่ยน้องเขาหลับอยู่เนี่ยหนูไม่ได้เข้านะลูก ขอจับมั้ง โอ้ยพี่
นอนไหมนอนไหมนอนอย่างนี้ไหม
นี่ เท้ามันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เอานอนอย่างนี้นะนี่นอนทับไปเลยทับไปเลย
นอนทับไปเลย
จับได้ไหมพี่
อ๋อ
จับไปเลยเต็มๆแล้ว
แต่ก็ได้อะ
อืม
กดไปเลย
มันแข็งมากเลยอะ
จับหางเขาไหมหางเขาจับได้นะ หางจับได้ จับไปเลยจับไปเลย
แมวใหญ่ลูกไม่ ลูบหัวลูบหัวไม่ได้นะ
หัวกับเท้าหน้าไม่ได้ครับ
ลูบหัวไม่ได้นะ ลูบแต่ตรงเอวนะลูกอย่าวิ่งนะมีอาเดินเฉยๆดู
จริงเท้าหน้าก็ไม่ให้จับแต่ถ้าเขาหลับเนี่ยเราแตะได้แต่ถ้าตื่นอ่ะไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจะใช้เท้าหน้าในการเกี่ยวอะไรมาเล่นมากัดใช่
อืม อ๋อ
แล้วเล็บเขาอ่ะยังอยู่ข้างในครับ
อ๋อมีเล็บมีเล็บอุ้ยเล็บแหลมมาก
นี่ ใช่ครับ เสือจะเก็บเล็บไว้ข้างในเหมือนแมวอะครับ
อืม
แต่ชีต้าจะเป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในตระกูลแมวแต่แยกออกมาในแมวที่ไม่สามารถเก็บเล็บ เพราะเขาจะใช้เล็บในการตะกุยดินตลอดเวลาในการวิ่ง
อืม
เพราะนั้นเท้าเขาก็จะเหมือนหมาเหมือนสุนัขครับ
ก็จะไม่เก็บ
ครับใช่
น้องหลับยาวอย่าก้าวใกล้ลูกเอาแค่พุงพอเอาแค่พุง
นี่ท้อง
เอาแค่พุงเออแค่ลูกพุง
ก็ลูบได้ ชีต้าอยู่ข้างบนเลยครับ
อืม
อันนี้เป็นสโมเลตครับ จับเท้าเขาไหมเท้าหลัง ลงมาลงมา ไม่ลงมาข้างล่าง
ลงมาก่อนลงมาก่อนลูกลงมาก่อน
ทางนี้ทางนี้
ช้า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 
จับ โอ้โห ซอยดูนี่จับนี่ แต่ได้ไม่เป็นไรแต่เลย
อุ้ยบิดขี้เกียจแล้ว
เหี่ยวตกลูก
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
นี่แต่นี่แต่
5 เดือน5 เดือนจริงๆอะไรพี่
ใช่ครับ 5 เดือน
โอ้โห 5 เดือน
มันโตเร็วครับ
เสือ 5 เดือนนะเนี่ยทุกคน
ปีแรกโตเร็ว
อืม อืม
เพราะด้วยพวกเนี้ยตอนเล็กคือเขายังได้กินนมอยู่ นมเนี่ยทำให้เขาโตเร็วใช่แต่พอโตมาแล้วก็เริ่มกินกระดูกละก็จะเป็นแคลเซียมกระดูกแทน
อ๋อ อ๋อ
บอกได้
อืมไปเดี๋ยวพ่อขออนุญาตพาน้องเล่นก่อนนะ
ครับ
เจอกันตอนออกเลย ให้เพื่อนๆดูนะลูกเนาะ หลังจากออกมาดูเสือ เล่นกับเสือแล้ว
นี่อายุ 1 ปี1 ปีที่หนูต้องเข้าไปเล่น
อืม อืม อะไรลูก อืม
คือแบบว่า
นู่น
โอ้มันก็ยังน่ากลัวชิบหายเลย
มันมอง โอ้ยนี่ขวบเดียวเองนะ
หัวเดียวก็
ดูมันมองเลย นี่ขวบเดียว สองตัวว่ะ
สองตัวดิ
อืม แอบมองอะมันแอบมองตัวนึง นะอ่ะมีสองตัว พี่เรียกอย่างกับแมว ดูมันมอง เฮ้ยเอามาว่ะมาว่ะมาจริง พี่มาจริงว่ะ พี่ มันเอาจริงว่ะเฮ้ย เอาเอาเอาดิ เอาแล้วเอามาดิมาอีก
โอ้
เอาเอ้ยเอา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 สิเอาสิโอ้โห
ย โอ้ ย
มันใหญ่โอ้ย
กระโดดข้ามมาเลย
อ่ะพี่ไม่ดี ไม่ต้องข้ามมา ไม่ต้องข้ามมาไม่ดี
อะไร
โอ้โหมันตัวใหญ่จริงๆ โอ้ย ดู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 
อยากเล่นก่อน หรืออยากเล่นน้อง
<laughs> โอ้โหมันตัวใหญ่มาก ลายสวยเนาะเก่งเนาะ
สวยสวยสวย
ดูดิ
ขนนิ่มน่าจะนิ่มอยู่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
จะซนๆหน่อยนึงไป ไม่มีโปรแกรมผสมพันธุ์ก็อีกหน่อยเราจะมีโปรแกรมผสมพันธุ์
ตัวละ5 ล้าน
ช่วงนี้โควิด
นี่
นี่ตัวสีทองก็มี สี อันนี้เสือขาว
ฮะ นี่ตัวหนึ่งเหรอ
นี่ตัวหนึ่งนี่ก็เสือขาว
มีเยอะครับที่นี่มีเยอะ เสือหายากพวกนี้หายากหมดเลยในโลกไม่มีไม่กี่ตัว
นี่ พี่เขาพาเข้ามาดูเป็น
แต่น้องอย่าไปใกล้กรงนะ
แต่ว่า
พิเศษ
นี่สีทอง
อ๋อนี่คือเขาไม่ได้เปิดให้เข้ามาใช่ไหม
พี่มาดูเป็นพิเศษอุ้ยนี่เสือสีทอง
ยังครับทุกทีไม่ให้ลูกค้าเข้ามาครับ
อ๋อ
อุ้ยดุ
ก็
เขาจะคืออุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้สีทองสีทอง
ตัวนี้ขาวล้วน
เบาเบาเงียบ
เอลซ่า
พ่อตอนนั้นมันหันหน้าหนูมันมองหน้าหนู
ไหนไหนพ่อเขาดูนี่
ของหน้าหนู
ไหนอะ
มันจ้องอะมันจ้องอะ
ชื่อน้องไนบีเรีย
น้องไนบีเรียอุ้ยมันจ้องมามันจะเตรียมตะปบแล้วนั่นเนี่ยลูกเลย
นี่ 4 ปีนะครับ
4 ปีฮะ
อันนี้ก็4 ปีแต่ว่าตัวห่างกันมากเพราะว่าน้องเขาเป็นตัวเมีย
โอ้ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ตัวผู้
พอตอนนั้นหล่น
เอลซ่า
มา
มานี่หน่อย
ดูสิ มันจ้องมาสิ เห็นไหม เห็นมันอะเห็นตาไหมเนี่ยดูดิตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ พี่ตัวนี้ก็4 ปีครับ
ครับแต่ตัวแบบห่างกันเกือบครึ่ง แล้วตัวผู้อะเป็นข้อเดียวกัน
เวลาเขาล่าเหยื่อนี่คือเขามองแบบนี้เลยปะคะ
ไม่ครับ ล่าเหยื่อเขาจะเลนตาออกดำๆจะใหญ่ขึ้น
นี่ เดี๋ยวมีเอลซ่าให้ดู
นี่
นี่น้องเอลซ่า ปึ๊บ
อย่าฉี่นะ
นี่ เอลเอ้ยฉี่ใส่ด้วยเหรอพี่ เอลซ่า
หนูชอบอย่างนี้จังเลยอ่ะ
ส่วนมากจะโดนตัวนี้ลูกค้าเข้ามา ตัวนี้ฉี่ใส่
เอลซ่า
น้องน่ารัก
ตัวนี้ตัวละเบาๆ7 หลัก สวยมากหนึ่ง
หนูชอบอ่ะ
เอลซ่าอะไรนะลูก
เขาสีสวยจริงแต่ว่าร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ตัวนี้
มันคือเอลซ่าแต่หนูชอบ
เสือเอลซ่า
นี่ตัวนั้นมองแล้วตัวนั้นมองแล้วเห็นเด็กแล้วเนี่ยน้องไงอย่าไปใกล้นะอย่าอยู่ใกล้นะ
พี่มันจะขู่ไหมเนี่ยฮะ ไม่
น้องเรนโบว์
ตัวนี้เรนโบว์ดูมันโอ้มันโอ้ย มันจ้องมีอาด้วยมีอา
อย่า
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง
วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่เอา
อย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง
ห้ามวิ่งเลย
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
เดี๋ยวจะล้ม
ห้าม
ไม่ใช่ครับ คุณเล่น ถ้าแบบปล่อยอันนี้แบบนี้
นี่
มีเสือตัวอื่นด้วย
นี่ไง
นี่น้อง เงินล้าน ปัตตภี
ตอนนี้ไม่ได้เจอมาตั้งนาน
อันนี้เงินล้าน
เฮ้ยตัวนี้นี่พ่อพันธุ์อนาคตครับ
แล้ว
สีทอง
ไหนพี่ อุ้ย
ขาว
โอ้
สีขาวทอง
ทองขาวทอง
ทองทองแบบสวยมาก
นี่หุ่นสตาร์ปะเนี่ยพี่ทำไมมันนิ่งอ่ะ
จ้องน้องไง
อ๋อมันจ้องน้อง
เดินทางนี้เดินทางนี้
นี่ช้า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 ลูก
ค่อยๆนะ
ช้าช้า
นี่นะมองตามช้าๆเหมือนกัน
มันมอง มันก็มองตามน้องนี่
ว้าย
มองตามน้องมาแล้ว
วิลายสวยมาก
มันมองตามน้อง
ลายสวยจริง
อีกหน่อยเราเป็นพ่อพันธุ์
ลายแบบ
อ๋อ
อืม
แต่ก็เปอร์เซ็นต์ที่ว่าถ้าเกิดลูกมาอาจจะ รอดไม่กี่ตัวเพราะว่า
ดูอุ้ยมันอุ้ย
เฮ้ยจะมาหาน้องแบบนี้เลยเหรอข้างเดียวเลย
อุ้ย เอาจริงว่ะ เออ มันเอาจริงมันมาเลื่อนเองด้วยอ่ะ
ทำไร
อายุเท่าไหร่คะตัวนี้
5 ปีครับ
5 ปี
พ่อพันธุ์แมว ดู มันถอนหายใจดู
สีแบบไม่เข้มเหมือนตัวอื่นๆ
อยาก เนาะตัวนี้สวยเลยอะสี
สีทอง
ใช่
ทอง
สีอ่อนๆลาย
คล้ายๆว่าเสือเบงกอลผสมเสือเหลืองผสมสีขาว
ไม่เข้มมาก
ทองแต่เปอร์เซ็นต์ออกแบบนี้ก็ยาก
อ๋อ อ๋อ อ๋อรูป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  หลบไปหลบไป
ออกเลย
หลบไปหลบไป
อยากจะมาหาน้อง
หลบไป
มัน
เฮ้ยตอนนั้นก็แอบมอง
ไหนพี่
เดินเดินไม่
อันนี้มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรจับมือพี่เข้าไปลูก
นี่เดี๋ยวลื่น นี่ไงตัวนี้แอบมองอีกตัวนึง ระวังตกระวังตก
ตัวไหนพี่
แอบมองน้อง
อุ้ย อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กอันนี้ห้ามเข้า
ใช่ครับ
เพราะว่า ใช่ไหมพี่เด็กเด็กน้อยนี่ห้ามเข้าเลย
จะเป็นอันตรายเลยครับ
ใช่
ต่อลูกค้าเลย
เพราะว่า
ส่วนมาก
นี่เห็นไหมมันจ้องเลย
จะมีความสูงแต่ละกรงที่จะเข้าได้
เห็นไหม ใช่ต้องเรา
อายุด้วยบางทีอยู่ที่อายุ
แอบมองมันจ้องมันจะตะปบแล้วอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช้หางตามอง
แมวอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเลยลูก สวยมากเลย <coughs> ตอนแรกพ่อก็นึกว่ามีตัวเดียวสีขาว
ลำยอง ลำยอง
นั่นแน่
ข้ามออกมาไม่ได้หรอก จะมาหาน้องจริงนะเนี่ย
ไหม
อืม
คือว่าถ้าคิดสภาพว่าถ้าน้องอยู่ในกรงกับเขานี่จะพุ่งใส่
ใช่พี่
เละเละแน่
คือมันดุมากเด็กนี่อันตรายนะเนี่ยเห็นไหมลูกเห็นไหม
แต่ผู้ใหญ่มันไม่มองนะ
ไม่มองเลยไม่มองผู้ใหญ่เลยมองแต่เด็ก
ครับ
มันวิ่งใส่
เหมือนกับเวลาเขาล่าสัตว์ที่อยู่ในป่าเขาก็จะหาสัตว์ที่ตัวเล็ก
อ๋อ เห็นไหม
มันจะง่ายในการแบบ
อืม
ได้เปอร์เซ็นต์สูงที่ว่าจะได้กิน
มันถึงอันตรายเขาถึงห้ามเด็กเข้า ต้องโตก่อนนะลูกเห็นไหมเดินเข้ามาหน่อยดิ
ขยับถอยออกมาหน่อยก็เออ
หงุดหงิดหงุดหงิด
เมื่อกี้อะเมื่อกี้ทำไมมีกรงนะหูยมันกระโดด ตะปบแล้วว่ะ
สวยสวย อ๋อมันมองแต่เด็กอย่างเดียว อ๋ออุ้ยนูก็มองพี่โอ้โห รอบตัว รอบตัว
เป็นโซน
รอบตัว
พ่อแม่พันธุ์ครับ
อ๋อมีแต่เสือรอบตัว
ส่วนมากเขาไม่ให้เข้ามา
นี่เขาไม่ให้เข้านะคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
เดี๋ยวเดินตรงนี้นะครับ
ไปนี่ตัวนี้ดุตัวนี้ดุ ตัวนี้เยอะนี่ไหมให้ดูดุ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 
สุดหล่อ
ดุมาก นี่
สีทองเลยอ่ะ
ตัวนี้ สุดหล่อ นี่หล่อจริง
เธอสวยมากเลยรู้ไหม
ในโลกนี้มีไม่กี่ตัว
สีขาวทอง
เธอดูล้อหล่อ
มันหล่อมากเลยนะพี่ตัวเนี้ย
ครับ
หล่อจริง เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายสุดหล่อ ฮะสนุกไหม
วันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดติดตามช่องให้มีอาด้วย
End credit end credit หลับแล้วหลับสนิทเลยหลังจากกลับจากสวนเสือ คุ้มเสือสิ ไปแล้วเดี๋ยวปล่อยให้น้องนอน ได้ตุ๊กตาเสือมา2ตัวดู <laughs> บ๊ายบายทุกคน